น้องนี่ เพิ่นใส่หยังไว้บ่นะครับผมจำบ่ได้แต่ว่าอีนางนี่ตัวแม่เด้อพี่น้อง พุ่นตาแต้มแก้มจ้ำปีกผีเสื้อเขาเต็มวงตาเลยนะครับผมสูงแต่ว่าไอ้ถังนี่ก็พ่อก็เป็นสายเพชรอุดรคือกันนะครับผมเพราะว่าพ่อเพิ่นเนี่ยก็คือ เจ้าอ้วนน้องก่อยนะครับผมมันนั่นบ่มันก็บ่ผิดดอกนะครับผมเพราะว่าควายลังโตมันโตใหญ่แห้งจังพอพันธุ์ใหญ่ๆจังซี่ ส่วนหลายเพิ่นก็บ่ค่อยเอาออกนะครับผมเพราะว่าเพิ่นย่างบ่ไหวนะครับผม กล้องเด้อพี่น้องเด้ออาจจะสั้นจักหน่อยเด้อ อันนี้ไอ้น้ำน้อยป้ากำลังยางมาเนี่ยมาน้ำมาหาพ่อมาลูกมา มาเร็วมาโอ้ยขวัญสองทางแม่พี่น้องเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งก่อน ให้เบิ่งซูมขวัญสองทางให้เบิ่งก่อนเนี่ยพุ่นล่ะ อันนี้เป็นกล้องดั้งเดิมที่ผมใส่ทำมาหากินมาตั้งแต่สมัยผมอยู่ในวงการ YouTube ใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ กล้องโซ่นี่นะครับผมตัวนี้ผมทุ่มทุนสั่ง 4,000 ครับ จนมือสั่นเด้อพี่น้องเด้อมือไปเอา <laughs> แต่ว่าวันนั้นก็ผมมาพัฒนามาเป็น GoPro เด้อพี่น้องเด้อ GoPro นี่ 18,000นะครับผม มือไปเอาจนมือสั่นนะครับผม <laughs> ก็เพื่อพี่เพื่อน้องเฮานะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ พ่อมาผมมาหาถ่ายคลิปควายกับผมก็มีไม้กันสั่นแล้วก็ใส่กล้องโทรศัพท์นะครับผมมันก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับแต่ว่าลูกนั่นตัวแม่น้อยป้าน้อยอยู่ไกลนั่นเนาะ ตัวแม่นั่นลูกทางใดก่อนเพิ่นว่า ลูกเพิ่นว่าลูกทางใดก่อน นั่นน่ะตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อนั่น
เจ้าต้องถามผู้
นี่เนาะแม่เพิ่นเนาะนี่แม่สายเพชรอุดรเพิ่นเนี่ย
ใจบ่อันนั้น
เนี่ยแม่เพิ่นมันบ่เนี่ย
นั่นนั่นน่ะแม่น่ะแม่
นั่นเนาะลูกเพิ่นเนาะ
แม่น
โอ้ยอันนี้แม่นี่เพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ เราเพิ่นไปใส่อีหยังบ่ได้ลูกสาวแล้วเด้อนี่คอกนี่แตะกี้บ่ได้ลูกสาวจักเที่ย ได้ลูกเถือกนะครับแต่ว่าลูกเถือกกะ มีแต่ตัวงามๆมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ
สองแม่ใหญ่นี่มาแล้ว
ใส่อีหยังไว้ครับบัดนี้ เนี่ยแม่ใหญ่มาถังมาหาพ่อดูลูกมาโอ้ย แบบว่าคือไอ้เพชรเว้ย บักเพชรมันคือยางใส่ยางใส่หลดเหรอ มาน้ำมา ปาดขวัญสองทางแม่พี่น้องเฮางามงามแม่งให้ ผมก็อยากมีคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้เห็นพี่เห็นน้องเฮา 7-8 มื้อนี่โอ้ผมก็ <laughs> ว่าเป็นแต่อยู่คือกันแล้วครับพี่น้องก็ว่าเป็นหยังนะครับแต่ว่านี่แม่นี่สายเพชรอุดรนี่นั่นให้ลูกสาวเหรอพี่น้องเฮาอันนี้แม่นี่เพิ่นให้แม่ไอ้นี่เนาะครับ เนี่ย
แม่นแม่น
โอ้ย
นั่นล่ะบักทางนั่นก็ลูกแม่ลูกที่นี่ล่ะเนี่ย
ครับผมนี่พี่น้องเฮาผมจองเด้อนี่บักเถือกหน่อยนี่ <laughs> นี่ไปแล้วพี่น้องเฮาตัวแม่นี่ควายท้องเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วไปแล้ว โอ้เฮ็ดใดล่ะพี่น้อง ธรรมชาติของการถ่ายควายกลางทงมันก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องมันบ่อยู่ให้ถ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นหยังนะครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งคอก สิว่าคอกบ้านบ่ก็บ่ได้บ้าน
นอน บ้านเด็กคืนไปนอนเด้
เพราะว่ามันสิไปนอนไสครับ
คุณแล้ว
คอกมันติ
อันบัวเทิงป้าผุนป้าม่วงผุน
อ๋อ นี่ละพี่น้องเฮามันก็สิอยู่ประมาณนี้
อยู่ในคอกกับเงียบ
ถามว่าเพิ่นเลี้ยงจังใดเพิ่นก็เลี้ยงธรรมชาติแล้วก็เฮาได้เสริมบ่ก็ไอ้ว่า
บ่
บ่ได้เสริมเนาะ เลี้ยงธรรมชาติล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ
ล่องว่าสิเอาเนี่ยมาเติมนั่น
ครับผม
เพิ่นบ่กินซ้ำตัว
โอ้บ่กิน
บ่
บ่กินเลย
ว่าเอาหัวอาหารมาให้กินนั่นบ่กินบัดนี้
หัวอาหารก็บ่กิน กินหญ้ากินเฟี้ยง
กินหญ้าธรรมชาติกินเฟี้ยง
ครับผม
คนนั้นซื้อมานั่นว่าบ่เอาร่องแม่นบ่แนวบ่เคยกินเนาะมัน
อ๋อมันก็บ่คืองัวเนาะ
แต่ว่า คันร่องให้มันกินเรื่อยๆมันก็อาจสิ
มันบ่คืองัว
ได้กิน
ควายนี่บางตัวกล้วยก็บ่กินครับ
แม่นอันนี้คือบ่ให้อันกินอันอื่นเลย
อ๋ออันนี้คือเฮาธรรมชาติโดยตรงเลยเนาะครับ ธรรมชาติโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าได้ควายเบอร์นี้นี่ บักถังนี่ สมัยเพิ่นอยู่กับอ้ายเพิ่นนี่เพิ่นบ่ค่อยมาดมเด้ พี่ได้อ้ายเพิ่นได้มาดมนะครับ แต่ว่าตอนนี้โตซ้ำสร้างเด้อบักเพชรนั่นน่ะ บักถังก็กำลังสิตามไปโตซ้ำสร้างคือกันครับเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อคอกควายบ้านๆเลี้ยงบ้านๆแต่ว่า มีการใส่สายพันธุ์แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ไปแล้วมันก็สิใหญ่จังซี่ล่ะพี่น้องเฮาแต่ถามว่ามันสิใหญ่ซ้ำฟาร์มใหญ่เพิ่นบ่มันก็บ่ถึงฟาร์มใหญ่เพิ่นนะครับ ฟาร์มใหญ่เพิ่นที่เพิ่นได้ควายงามๆสูงๆบัก เอาไปประกวดนั่นมันก็สิเพิ่นก็สิเลี้ยงอีกแบบนึงอีกเด้อพี่น้องมันว่า เฮาไปถามหาเราขอควายสูงๆเพิ่นเบิ่งควายสูงๆเพิ่นแล้วเฮาสิได้เบอร์คือเพิ่น มันมีหลายปัจจัยอยู่พี่น้องเฮาแต่ว่าถามว่าถ้าเฮาจะเลี้ยงแบบพัฒนาสายพันธุ์ของเฮาไปเรื่อยๆลองผิดลองถูกเราก็ศึกษาข้อมูลหลายๆด้านไปเรื่อยๆมื้อนึงมันก็สิเป็นของเฮาครับพี่น้อง บ่ผิดนะครับผมแต่ว่าอันดับแรกก็ ต้องแบบซี่ล่ะพี่น้องเฮานี่คอกจังซี่บ้านๆนี่ถือว่าเพิ่นพัฒนาได้ระดับหนึ่งนะครับผม จริงๆแล้วมื้อนี้ก็บรรยากาศก็เป็นที่ยังเห็นน่ะพี่น้องเฮา มื้อนี้บ่มีแดดเด้แต่ว่า ธรรมชาติของควายเนาะ ผู้ใดสิคิดหาควายมาเลี้ยงก็หนึ่งเฮาก็ต้องมีนี่ล่ะถึงแม้ว่ามื้อนี้จะบ่มีแดดจักเม็ดนะครับพี่น้องแต่ว่าควายมันก็ต้องนอนน้ำนอนตมนะครับผม มาอีหล่ามา ควายท้องเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นใส่อิหยังไว้บ่นะครับผมจำบ่ได้แต่ว่าอีนางนี่ตัวแม่เด้อพี่น้อง พุ่นตาแต้มแก้มจ้ำปีกผีเสื้อเขาเต็มวงตาเลยนะครับผมสูงนะครับพี่น้องพุ่นล่ะควายท้องเด้นี่ มาอีหล่ามาลูกมามามาใกล้ๆเร็วมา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  มามามาเร็วเร็วมาใกล้ๆเร็วมา แต่ว่าแม่เพิ่นนี่แม่ของอีนางนี่เป็นสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งจะออกได้ประมาณ2 เดือนนะครับผมนี่สายเพชรอุดรเด้แม่เพิ่น แต่ว่าไอ้ถังนี่ก็พ่อก็เป็นสายเพชรอุดรคือกันนะครับผมเพราะว่าพ่อเพิ่นเนี่ยคือ เจ้าอ้วนน้องก่อยนะครับผม นี่เห็นว่าไอ้ถังเนี่ยแต่ว่ามือนี่ แดดบ่ฮ้อน เวลาตอนนี้ 10:35 โดยประมาณนะครับพี่น้อง 10:35 นาทีโดยประมาณนะแดดบ่ฮ้อนอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ควายก็ยังคงต้องนอนน้ำนอนขี้ตมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ การเฮาสิเลี้ยงควายถ้าเฮาบ่มีแหล่งน้ำ บ่มีทุ่งหญ้าให้ควายย่างให้ควายได้ออกกำลัง มันก็สิยากอยู่เด้พี่น้องเฮาการที่เขาสิเติบโตมา เขาเอิ้นว่าใหญ่เติบโตมาตามที่เขาควรจะเป็นมันก็สิยากนะครับผมแต่ว่าถ้าเฮามีระบบนิเวศฟาร์ม หม่องเลี้ยงดีๆมีหม่องให้เขานอน น้ำอุดมสมบูรณ์หญ้าน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับผมเฮาปล่อยเลี้ยงเลยให้เขานอนน้ำแล้วก็เขาห่ม ตามสเต็ปของเขาควายเฮามันสิถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาอย่าง ไปตามธรรมชาติของเขาครับพี่น้องแต่ว่าถ้าแบบ ขังคอกเลยก็บ่ดีนะครับผมพี่น้องขังคอก หาหญ้าให้กินแล้วเขาบ่ได้ย่างบ่ได้ออกกำลังมันก็สิเป็นอีกแนวนึงพี่น้องแต่ถามว่า มันนั่นบ่มันก็บ่ผิดดอกนะครับผมเพราะว่าควายลางโตมันโตใหญ่แห้งจังพอพันธุ์ใหญ่ๆจังซี้ ส่วนหลายเพิ่นก็บ่ค่อยเอาออกนะครับเพราะว่าเพิ่นย่างบ่ไหวนะครับผมพอพันธุ์โตใหญ่ๆจังซี้เพิ่นก็เอาไว้ในคอกแล้วก็เอาหญ้าให้กินแล้วมันก็นอน นะครับผมแต่ว่าพอพันธุ์นุ่มๆแบบผสมโตแบบพอพันธุ์ผสมโตนี่ ควรจะให้ได้ย่างนะพี่น้องเฮา ควรจะให้ได้ย่างออกกำลังบ้างนะครับผมแล้วก็ กินหญ้านอนน้ำตามธรรมชาติที่เขาควรจะเป็นนะครับจังควายคอกนี่ บ่ได้ใส่อาหารเสริมนะพี่น้องเฮา โอ้ยแม่สายเพชรอุดรนะครับนั่นลูกเพิ่นลูกสาวน้อย นี่ผมมักบักเทือกน้อยตัวนี้ได้พี่น้องนี่ควายท้องได้นี่พี่น้องเฮามามาอีหล่ามามาใกล้ๆมาลูกมา มามาเร็ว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 มามามาใบแก้มนั่นนี่มาบักเทือกน้อยตัวนี้เหี่ยวนะครับผมเหี่ยวก็ตัวนั้น เหี่ยวแล้วก็ห่างสูงก็พี่ไส้นะครับพี่น้อง อนาคตเนี่ย นี่แหละจังได้อยู่ในฟาร์มที่มีการถ่ายทอดมีฟาร์มที่เป็น ระบบนิเวศดีๆจังซี่ ควายน้อยตัวนี้ สูงนะครับพี่น้องอนาคตไกลครับแต่ว่าแม่พันธุ์กะเฮากับเบิ่งการส่งลูกจังซี่แหละนะครับผมนี่จังอีนางน้อยนี่ถือว่าเป็นควายท้องถือว่า สักพักหนึ่งต้องเบิ่งว่ามันสิใหญ่ซ้ำบักเถิกน้อยตัวนั้นแล้วมันสิยังเป็นจังไดนะครับผมถ้ายังเป็นสีทองทองทองของสีอยู่นี่โอ้ถือว่าเป็นเกรดควายงามเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่ฮู้ว่าลูกทางใดนะครับผม เพราะว่าผู้เลี้ยงผู้ป้านี่ก็บ่ฮู้ต้องถามผู้ลุงนะครับผม อ่ะบ่มีหยังดอกพี่น้องมายามคอกควายคอกเดิมๆที่เคยพี่น้องเด้อ ก็คือไอ้เพชรที่ไปอยู่นำแม่คำลานี่เป็นลูกแม่ใหญ่ตัวนั้น
แมนแมน
แล้วก็ยังได้ลูกเถือกอีก
แมนเถือก
แล้วก็ลูกตัวที่สามนั่นก็ยังบ่ฮู้
แมนก็ยังเถือก
แต่ว่าแม่นี่ก็ให้บักเถือกสองตัวคือกัน
แมนกระเถือกสองตัวเจ้า
แล้วก็ตัวที่สามในท้อง
แมนตัวที่สามไม่พอ
เดี๋ยวสิเว้าเรื่องกฎ3-1ให้พี่น้องฟังนะครับผม ใส่ได้นะครับผมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรวมทั้งคนนะครับผม กฎ3-1เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง ก็คือถ้าสมมติว่าเพิ่นได้ลูกตัวเถือกสาม ก็คือได้ลูกเถือกมาสามตัวที่แรกนี่ตัวที่สี่มีสิทธิ์สิเป็นตัวแม่ครับ หรือถ้าได้ตัวแม่มาสามตัว ตัวที่สี่ก็มีสิทธิ์เป็นตัวเถือกแต่ว่ามันสิเป็น3-1นะครับพี่น้องจังคนคือกัน จังพี่น้องผมนี่ก็คือกันเด้ พวกลุงป้าจังซี่ ผู้ลุงมีลูกสาวสามคนมีลูกชายผู้หนึ่งผู้ป้ามีลูกชายสามคนมีลูกสาวผู้หนึ่งจังซี่เนี่ยแม่ป้า มันสิเป็นกฎ3-1นะครับพี่น้องแต่ว่าถามว่า 100% บ่กะเกือบ80 90นะครับพี่น้อง เพราะนั่นถ้าพี่น้องเขาเบิ่งสังเกตแม่ใดให้ลูกแม่มาตลอดสามแม่ ตัวที่สี่ก็มีสิทธิ์เป็นตัวเถือกแต่ถึงแม้ว่าตัวที่สี่บ่เป็นตัวเถือกตัวที่ห้าก็ต้องเป็นตัวเถือกครับ อันนี้ผมเคยเลี้ยงงัวมานะครับผม งัวผมก็ให้ลูกแม่สี่ตัวตัวที่ห้าเป็นบักเถือกนะครับ แล้วตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดก็เป็นตัวแม่ แต่ว่าถ้ามันสอดตัวเถือกมาสามตัวมันสิไปได้ประมาณตัวที่สี่ ที่สิเป็นลูกแม่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เว้าสู้กันฟัง ในสัตว์เลือดอุ่นนะครับผมมันสิมีกฎ3-1นี่ไม่เฮาเบิ่งนะครับพี่น้องเฮาเพราะนั่นกะ พี่น้องก็พิจารณาเอาว่าควายเฮาเป็นหยังมันจังได้ลูกเถือกควายเฮามันคือหมันได้ตัวแม่แท้ จังใดในลูกแม่หนึงมันจะต้องมีตัวเทิงตัวผู้ตัวแม่นะครับพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็เบิ่งกฎ3-1นะครับผม จองซะเป็นหยังไหมป้านี่ เนี่ยบักเถือกหน่อยนี่
หน่อยจองแม่
จองเลย เห็นแล้วเห็นอนาคตแล้วนะครับผม <laughs> แต่ว่าบักถังนี่โอ้ มีผู้สาวน้ำเขาไปเนี่ย
ไป
บักถังเนี่ย
โอ้ยได้สาวหลายคนแล้ว
ที่ ได้สาวหลายตัวแล้วตัวสันทงนี่
ว้ายได้หลายตัวแล้วเด้เดี๋ยวนี้
เก็บกินหมดแล้วโอ้ โพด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 
ว่าเขาจังสี่เขาได้สาวแล้ว
ครับผมทางบักเพชรนั่นอยู่แต่ในคอกยังได้ผู้สาวน้ำเขาบ่บูบักพี่ชายเพิ่นนั่นน่ะ
เพชรก็ได้บอกเพช
แต่ว่าโตซ้ำสั่งนี่อยู่น้ำคอกน้ำแม่ทำลานะครับกินหัวอาหารแต่ว่าไอ้นี่บ่ได้กิน
บักเพชรกับอันนั้นเด้ของบักจุดนั่นเด้
อ๋อออกไปครับ
ออกแล้วออกก้อนอีนี่
ได้ตัวเถือคือตัวเมีย
แม่
นั่นเห็นบ่สุดยอดเลย
บักเพชรน่ะ
แต่ว่าอันนี้แม่นี่ก็คือได้ตัวแม่ลูกแรกนี่
แม่น
นั่นเห็นว่าพี่น้อง
นี่กับแม่สาวนี่ก็ได้ลูกสาว
นี่แม่สาวได้ลูกสาวตัวที่สองยังสิเป็นตัวแม่ครับพี่น้อง 80% เลยนะครับผม ตัวที่สามเป็นตัวแม่อีกตัวที่สี่ยังสิเป็นตัวเถือกครับพี่น้องอันนี้ คือผมเว้า เรื่องกฎ3 ต่อ 1ให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องก็ฟังหูไว้หูค่อยๆศึกษาไปมันอาจจะบ่เป็นคือยังผมเว้าแต่ว่าส่วนหลายในบรรดาสัตว์เลือดอุ่นเวลาให้ลูกรวมทั้งคนเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหลายมันสิออกกฎ3 ต่อ 1ครับถ้าลูกชาย3สิได้ลูกสาว1ถ้าลูกสาว3สิได้ลูกชาย1มันสิสอดมาแบบสั้นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ฟังเป็นความรู้ฟังหูไว้หู ฟังเพื่อศึกษาฟังเพื่อ ประกอบการพิจารณาตัดสินใจคำเว้าทั้งหมดทั้งมวลของผมเว้าไปเป็นการค้นคว้าข้อมูลแล้วประสบการณ์ส่วนตัวนะครับพี่น้องเฮาบ่ได้แม่นความจริงทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อเพราะนั้นก็บ่ต้องเชื่อผมแห้งเด้อพี่น้องเด้อฟังเพื่อความบันเทิงฟังเพื่อเป็นวิทยาทาน ฟังเพื่อเติมกำลังแรงใจในการหาควายเลี้ยงครับพี่น้อง เอาซ้ำนี่แหละแม่ป้าขอบคุณครับ